ได้เลยค่ะได้ค่ะเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ข้าวหมูกรอบหมูแดงก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บไส้พะโล้
นั่งนั่งนั่ง
พี่เอาโจ๊กไข่ทุกอย่าง
โจ๊กรวมนะคะโจ๊กรวมใส่ไข่ค่ะ
ค่ะ หนูเอาข้าว
พี่ด้วยเหรอ
ค่ะรวมไข่เป็นสองค่ะ
สาม
สาม
เอาข้าวต้ม
อืม
หมู อะไรวะเนี่ยข้าวต้มหมูรวมเครื่องใน
ได้ค่ะ
ไม่ใส่กระเพาะค่ะ
ค่ะ
เธอเอาอะไรคะ
ข้าวต้มซี่โครงอ่อน
ได้ค่ะ
ของพี่เอา
เอา ปลาท่องโกะด้วยค่ะ
ได้ค่ะ
พี่เอาต้มเลือดหมูข้าวเปล่า
รวมทุกอย่างไหมคะพี่
ทุกอย่าง
ทุกอย่างหมูกรอบใช่ไหมคะ
เอาด้วย
พี่ขอดู
มีไข่ลวก
แผ่นเมนูอ่ะ
มีค่ะมีไข่ลวก
ป้ากินไหม
กินกินเดี๋ยวกิน
เอาไข่ลวกเธอเอาไหม
กินข้าวก่อน
ไข่ลวก
หืม
กินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย
ไม่เอา
เอาไข่เค็มใบหนึ่งค่ะ
ไข่เป็นฟองเนาะ
ป้าใจะเย็นป้าป้าอย่าวุ่นวาย
โอ้แย่งกันถ่าย
โอ้ยเขาลมหมูน่ากิน
ถ่ายเสร็จหรือยัง
ขนมจีบน่ากินเนาะ
โอเค
เออมาดิ
แต่โจ๊กน่ารับทานนะ
โค้งแล้ว
โค้งโค้งยังกับไส้
อ๋อข้าวต้มเขาก็มี
ใช่น่าลองเนาะ
ข้าวต้มน่าทานเชียว
อ่า
อ่า
แบ่งครึ่งมาล่ะ
น้อง น้องน้องร้านนี้ก็บริการดี
เออโจ๊กน่า
ก็ ไปก็จะ
ค่ะ
ฟ้าขอกระดาษทิชชู่หน่อยครับ
ได้ค่ะ
โจ๊กไข่ไหมคะ
ช่วยหยิบปลาท่องโกะมาให้หน่อย
ได้ค่ะ โครงบวกในค่ะ
ไม่ได้ไม่
ที่ไหนเนี่ย
ค่ะ
เอา อ๋อก็มีอันนี้มาให้ด้วยนี่
พี่แม่ขอคิวร้อนแก้วหนึ่งค่ะ
A little bit too much lottery
ฮะ ขออีกที
Lottery a little bit too much
อ๋อ <laughs> ก็เผื่อว่าจะมีเศรษฐีใหม่เร็วๆนี้
เศรษฐีมีเหรอ
อืม
ทำไมพี่ถูก อ๋อ
อันนี้ไปกว่าจะขึ้นเขาอีกกิโล
ฮะ
กว่าจะขึ้นเขา
เราจะขึ้นเขาอ่ะ
เออพี่ยังไม่ได้แจกยาเลยนี่หว่า
ก็กิน
เดี๋ยว
6
เดี๋ยวก็
กินนี่แหละแล้วกินเลย
ชั่วโมงแล้วเหรอ
ประมาณ
พี่ผ่านปลายก่อนนะโอเค
ใช่ใช่ ใช่
ถ้าคิดไปเองคิดเขาจะไปทางมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ไปนั่นเลยเนี่ยใช่ไหมพอลงมาจากดอยอ่ะเราก็ไป แม่น้ำกองเนี่ย
มีดารา ไม่เห็นก็ถ่ายรูปเราเลยติดอย่างนี้มา
<laughs> ถ่ายแล้วคนไม่น่าจะมาล่ะ
บูลลี่
ขอบคุณค่ะ
แล้วจะมีพระเดินไหมตรงเนี้ยแล้ว
รอพระ เราต้องรอพระก่อน แจอยู่กับเขา
อ่าอะไรเปิดรถเหรอ
ฮะ
เปิดรถเหรอ
เราจะนี้เวลารอพระก่อนว่า
น่าจะ20ต้นๆมั้ง แล้วพระเขาเดินตรงนี้เหรอ
เห็นก็เดินไปทั่วอะไรมัน
อ๋อเหรอ
อุ้ยเห็นจีวรเอ้ยไม่ใช่จี
อ่า
เอ้าไม่มาด้วยกันเหรอ
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
โอ้
Took the highs with the lows. Now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment I didn't know Now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now.
หวานเหรอเดี๋ยวมาเดี๋ยวเลือกเองค่ะ
ชิมเลย
จริงเหรอ
เนี่ยมีชิมโอ ชิมชิม
ให้ชิมใช่ไหม
อร่อย
เห็นไหมฉันหยิบโลนึงพอดีเลย
อ้าว
ล้อเก่งจัง
หกคนพอดี
ใช่ไหม อันนี้ไม่ได้เอามาใส่เม็ดนะ
ไปอ้วก
โอ้ยง่วง ไปนอนโซฟาตื่นมาเล่นหมาก่อน
อ่ะกินกินแจกกล้องก่อน
With the highs, with the lows, now I'm living my life.
แวะเติมพลังก่อน อากาศดีมาก โอ้ยกาแฟหอมมากกิน
เติมทั้งวันนะวันนี้
<laughs>
เอมีบัวลอยน้ำขิงนะเอ
โอ้
65นะคะ อืม
เป็นร้อน
ถือว่านี่อะไรคุณคุณ นี่คือต้นกาแฟเอ
อ่า
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่คือต้นกาแฟ
กาแฟสายพันธุ์อะไรอ่ะ
อาราบิก้าเหรอคะ
อืม
ดีนะเสื้อหนาวมา แต่เขาบอกว่าหนาวช่วงนี้ แต่หน้าร้อนก็ไม่ได้ร้อนมาก
โอ้
Behind these doors, yeah, I can be such a mess now. Ooh, yeah. Forgive me for whenever I'm getting stressed out. Yeah, yeah.
นั่น
Yeah, I know I got my problems, but I don't see what's wrong with them.
ไปกลับโลกว่านิดนึงค่ะ
โลกว่า เขาบอกเอารถลงไปได้เลย
ไปกลับโลกว่า ถ้าไปให้ทัน
โอ้ยพื้นเย็นเจี๊ยบเลย
อืม โอ้นี่
นี่เลียผาตัวจริง
อ๋อ เอออืม
อ๋อ
เขาสตาร์ฟไว้เลยอะ
อ๋อ มันสูญพันธุ์ไปยังเนาะ
ยังหรอก
แต่หายากแล้วแหละ
อืม เนี่ยรอยเย็บเลยน่าจะตัด
ใช่
เย็บ
อืม
แจ็คพอตเลยฝนตก
Tell me that I'm crazy, that won't even faze me. 'Cause I'm taking my time, yeah, I ain't perfect, and I ain't perfect.
จะเอาแบบ
ออนเซ็นนะคะ เที่ยว
มา
And I ain't perfect.
เราต้องไปไหน เรา
น่าจะเป็นสำนักสงฆ์ตรงนี้ที่มีพระ
อะไรมะขามอ่ะ
อืม นี่
ไม่นะ
ต้นเนี่ย
ตกอะไร
น้ำตกเอราวัณ
ผมว่าเขาน่าจะเอาไปที่นู่นอ่ะ
ใช่ครับ ต้องขึ้นไปอีกเหรอ ต้องขึ้นไปอีก
ใช่ครับ
แล้วมันร้อนได้ไงเนาะ
อืมมันจากบาดาลจากธรรมชาติ
อืม
อืม
มันร้อนได้ยังไงอ่ะ แสดงว่าต้องมีหม้อต้ม
<chuckles> อุ้ยร้อนเลยนะ
เนี่ยมันร้อนหรือว่า
ใช่ นี่มันธรรมชาติเลยเหรอ ลุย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 
ไหนอะยังตั้งร้อน
ลุย
ก็ลืมหยิบขากล้องมาเนาะ
เออ
ตรงนี้มันคงเย็นทั้งปีแหละเพราะว่ามันไอ้นี่มันไม่ขึ้นหรอก
ไหนน้ำตก
มันเป็นน้ำพุ
อ๋อมันเป็นน้ำพุเหรอ
เป็นน้ำพุ ร้อน อันตรายนะ
เส้นทางทัวร์ป่า
โอ้50 ถึง 100ร้อนมาก
โอ้
ไกเซอร์ โหดูดิเนี่ย
ร้อนความร้อนอะไร 170
ใช่ คงที่
เฮ้ย170ถึงนี่เลยเหรอ
มือถือจะร่วง ไม่รู้ว่าอยู่ไอ้นี้ช่วงไหนของห้วยน้ำดังนี่แหละแต่ว่าที่ขี่มอไซค์มาไก่ยุทธอ่ะอันนั้นนะอยู่ริมถนนเลยเขาทำถนนแล้วแบบขุด
ที่เขา อืม
แล้วก็ไถไปเจอตาน้ำก็
เหมือนอยู่ภูเขาเลย
ก็เลยเป็นที่ท่องเที่ยว
ใช่พุ่งอย่างนี้เลยน้ำอ่ะ
ใช่
เอาเขาให้ต้มไข่
ใช่ใช่หย่อน หย่อน
ฉันคงเดินลัดเอาไข่ไปต้มตรงโน้นนะ
เอ้า เอาไข่มาเอาไข่ดิบอ่ะพี่
ก็ใช่ไงเมื่อกี้อ่ะ
ได้
เดี๋ยวเอาซอสออกก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออใช่อยู่
โอ้โห ซอสไม่เอาออก
ไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
กี่นาที
7 นาที
7 นาทีไข่สุก3 นาทีไข่
7 นาทีเป็น boil egg
ไม่ใช่มันทุใส่ง่าย
หย่อนป่ะแล้วก็วางไว้ป่ะ
แต่ ก็วางหรือเปล่าหรือไงมันก็ลอยสิถ้าวาง
นะ
เนาะ
นี่
เออเออ ฉลาดกว่าไข่
อ่า เท่าไหร่7 นาทีเหรอ
อยู่ใต้ดินนะ ก็เป็นแบบแนว
โอ้โหเดือดที่แบบเนาะ
โอ้
ถ้าลงไปตายเลยเนี่ย
ใช่ใช่มันเป็นไปได้นะ
เออ
ไม่เคยเห็น
อันนี้เดือดโหดมากเลยเธออันนี้แบบโอ้โห
เคยเห็นแต่แบบว่าปุดๆแบบเนี้ยเคยเห็น
อืม โหดูแบบ
There's no way I can save me.
เคยเห็นแค่แบบผุแบบนะ
I really wanna try,
อันนี้แบบ
but nothing gonna make me
ต้ นเลยมั้งเนี่ย
to feel myself alive.
เออมันธรรมชาติจริงๆนะ
'Cause it's easy to be a victim, easy to be a tough.
ที่เรา แค่เห็นแค่แบบร้อนๆ
I don't wanna feel my mental broken bones.
เออ
Let me
ใต้ดินเนี่ย
alone. I don't wanna play your games
ชาติ
all night. Don't need my broken heart, don't get in my mind.
หรือต้อง
Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet like toxic, toxic, it's not just a rebound.
นี่ไงเขาต้องตอกนี่ไง
But you keep me so tight. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet like toxic, toxic, it's not just a rebound.
โอ้ ต้องรออ่ะ ไปกินบนรถ ไปรอในรถเถอะ
ต้องรอสักพักไหมอ่ะ
อุ้ยยังไม่สุกอ๋อสุกเป็นตานีเป็นไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นอุ้ยร้อนร้อนร้อน
อืม ถูกแล้ว โอ้มือเขาไม่ร้อนเลยอ่ะ
ร้อนสิครับ
อ๋อเหรอ
ร้อน
เพราะว่าถ้ามือไม่ร้อนเนี่ยมือด้านนะ
<laughs> เงินไปตานีอยู่เลยอ่ะ
เออ
ก็5 นาทีเป็นไอ้นี้อยู่
ได้ป่ะเฮ้ยได้อยู่
นี่เลย ถังขยะพอดี
เออ
แต่ร้อน
เธอทิ้งไม่ลงถังขยะเลยเธอ
เอาเหรอ
ทิ้งไม่ลงถังขยะเลย
อ๋อ
Are you sure?
รู้ว่า
ได้แล้วได้แล้วเนี่ย
ร้อนเลย
ไหน
อีกก็สบาย
เออพอได้อยู่ไม่โกหก
โอ๊ย
โอ้ย
ไม่ร้อนเลยจ้ะ มือฉันอะพอแตะปุ๊บร้อนปั๊บเลย
อืม
แต่ว่าหน้าได้
นี่เลย
เออหน้าเออ
<laughs> มือคุณหนูมือคุณหนู
ใช่ใช
ไม่ค่อยโดน่อะไรหนักๆ
มือหนูแต่ว่าหน้าไม่ได้
เออไม่ร้อน
<laughs> เฮ้ยเหรอ
หน้า
ไม่กินละ
ใช่แล้วแสดงว่าใช่แล้ว
นี่
เฮ้ยไม่มีซอสเหรอซอสซอสใส่
เดี๋ยวเนี่ยให้
บอดี้ฉันน่ะ
There's no way I
โห กำลังสวยเลย
สวยเลย
I really wanna try,
เยิ้มเลย
Amazing.
but nothing gonna make me
ซอสไปไหนซอสซอสไปไหน ซอส
feel myself alive.
นี่ไง
'Cause it's easy to be a victim, easy to be a tool.
คนละถุงไม่กี่ถุง
I don't wanna feel my pain through broken bones. Let me alone. I don't wanna play your games, you got me no knife.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ถือไว้ก่อน ยังกินไม่ได้กิน
แล้ว
Don't need my broken heart.
ฉันถามมากินไหม
อ่ะ
ไม่กินฉันปอกส้มกินไหมไม่เอาฉันจะลงไปซื้อส้มจะกินไหมไม่กิน
เจ๊ เจ๊ขอบคุณครับ
และเด็กเยอะกว่าเราอีก
<laughs> เพราะเดี๋ยวขอกินนิดนึง
เอาไหม
อืมให้เธอ
อืม
Get in my mind. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet like toxic, toxic, it's not just a rebound.
อ้าวชิบหายอยากซอสให้หมดแล้ว
I wanna run, but you keep me so tight.
อร่อยอร่อย พี่ กำลังสวยเลยอะนะ
Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet like toxic, toxic, it's not just a rebound.
กำลังแบบ เนี่ยซอสนะพี่
I wanna run, but you keep me so tight,
แวะทานข้าวครัวสายน้ำไป
so tight.
เมนูแนะนำ
All around, but you keep me so tight, so tight.
โอ้โห นี่
ข้างบนสี่ข้างบนสองข้างบนสี่ข้างล่างก็สี่
ผมโดนกันสนั่นบ้าน
ใช่ อ่า ใคร สั่งปลาอะไรทอดน้ำปลา
There's no way I can save me.
ปลาเขา
I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive.
แล้วก็ผัดเผ็ดหมูป่า
'Cause it's easy to be a victim, easy to be a song. I don't wanna feel my mental broken home. Let me alone.
You can put me on airplane mode. You still gotta think about me. You want someone to hold. You still gotta think about me. It can take you all night or the rest of your life. But until you change your mind, you can put me on airplane mode. You still gotta think about me.
โอเค
มัดแบบว่ากะจะไม่ให้แกะอะใช่ไงเพราะมันแกะ
นี่นางจะฉีกถุงเอาเลย
อะไรอ่ะ
ไม่ออก
ถั่วลิสง
เดี๋ยวเวลาเรากินไม่หมดแล้วได้มัดไว้ไง
ถั่วลายเสือ
อยากเข้าห้องน้ำจังเลยอ่ะ
ก็ลงสิ
อย่าใช้คำว่าไม่หมดเลย
ขอ
อืม
ไม่พอ
มันลงชั้นหน่อยนะ
พัก เกือบ20 ชั่วโมงน่ะ
20
20ได้อะออกจาก3 ทุ่ม
ใช่
3 ทุ่มนี่กี่โมงนี่5 โมงอ่ะโห20
There's no way I can save me.
ไม่ได้นอนแบบว่า
I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. 'Cause it's easy to be a victim, easy to be a tool. I don't wanna feel my mental broken home. Let me alone. I don't wanna play your games, you got me no knife. Don't install my broken heart, don't get in my mind.
น่าจะเจ้าของเดียวกัน
Your love is toxic,
ของเราชื่ออะไรนะ
ขวามือเนี่ย
คูน้ำรักไทย น่าจะ เลยไปหน่อยแต่ใกล้แล้วล่ะค่ะแถวๆเนี้ยแหละ
ค่อยๆดู
แถวๆนี้แหละ
ใช่
GPS มัน
ตรงนี้เหมือนฟุกุโอกะเลย
เออน่าจะเมืองจีน
นะมาฟุกุโอกะ
ฝั่งไหนแล้วฝั่งฟ้า
ฝั่งขวาน่าจะอยู่ฝั่งขวา
อุ้ย
เพราะว่า
เดี๋ยวหาเมือง
แต่เขา
เนี่ยคูน้ำรักไทย
จอดก่อน
เนี่ย
ขวามือเนี่ย
แต่เขา มีรีวายด้วย
อุ้ยไม่นี่นี่นี่อันนี้ไม่นี่นี่นี่ข้างหน้าข้างหน้าใช่ไม่ไม่ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวพี่ข้าง
แต่เขาบอกเป็นดอกซากุระ
ฮะ
หน้าค่ะข้างหน้า
อ๋อ
อ่า
อืม แม่เขาก็แต่งให้เข้ากับ
โอ
แต่จะ
้
ธีมไงแต่
มีที่จอดรถหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
เออดี
เนี่ยเดี๋ยวต้องถามเขาเนี่ยน้องบอกเขาว่าเราเข้าพัก
เดี๋ยวค่อยถาม
นึกว่าไม่มีคนนะเนี่ย
อ๋อมันไอ้
เออ
ไม่น่าเชื่อ
นี่
โอ้นี่
แน่ๆแน่
มันจอดสอง
อ่ะ
ๆดูยายเสื้อเหลืองกินหมดแล้ว
ฝั่ง มันจอดสองฝั่ง
อ๋อเข้าที่พักครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
เอาละถึงแล้วตอนนี้ บ้านรักไทย เหนื่อย โอ้ยหนาว แห่ขึ้นมาชั้นสองก่อน สองมีสองชั้น อึสอึส โอ้ มีทีวีมีอะไร มีวิวให้ด้วย แล้วตรงนี้ อิส ดีมากข้างบน
ห้องน้ำก็สะอาด
พื้นเย็นมากทริปวันแรกนะครับ
You can put me on airplane mode. You still gotta think about me. You want someone to hold. You still gotta think about me. Take you.
โอเค
หกท่านนะคะ เอาน้ำซุปอะไรดี
เอาซุปสองใจเนาะ สองใจมันก็จะมีหม่าล่า
ไหน หยิบไปสักกระบอกไหมเนี่ยกระบอกไม้ไผ่นะ
เดี๋ยวเอาชาร้อน โค้กชาร้อน เธอเอา
ตัวไป
หม้ออลังมาก
หม้ออลังมาก
เฮ้ยอันนี้มันเนื้อใช่ป่ะป๊า
ไม่มีเนื้อไม่มีเนื้อ
แล้วถามนิดนึงคือของพวกนี้เราต้องไปเลือกเอาใช่ไหม
ใช่
อันละกี่บาทนะ
ไม่ ถ้าน้ำจิ้มเขาคิดถ้วยละ40
ฮะ
คนละ
คนละ
ไม่ถ้วย
ไม่ใช่ถ้วย แล้วพอเสร็จก็ไปเคาน์เตอร์นี้ก็เอาโต๊ะ12นะคะเขาก็เดี๋ยวคิดบิลรวมทีเดียว
Put me on airplane mode. You still gotta think about me. You want someone to hold. You still gotta think about me. It can take you all night or the rest of your life, but until you change your mind, you can put me on airplane mode. You still gotta think about me. I never thought I'd feel like this. Ooh, I never thought I could. Yeah. I never thought I'd be on my shit, be on mine. I'm spending my time in love like I should, and no more struggling, I'm all good. Yeah. I never thought I'd feel like this, feel like this.